อะไร
เอาไลฟ์สด
ไลฟ์สดเรื่องอะไร
จะพาไปดูสต็อกสินค้า
จะพาฉันเหรอ
ใช่ พาไปดูหน่อย
ให้คอยว่าเพื่อนเจ้าวะ
เออ
จะกล่าวฟังวะ
ไปไปไปนู่นไปนู่น
ตกใจเหมือนนี้ไปสต็อกอะไรใครบอก
นี่
กูตกใจเลย
ไลฟ์สดไลฟ์อันนี้ไลฟ์
รวมดูหน้าตากูก่อนนะ
เอ้านี่แหละไลฟ์สด YouTube
อะไรวะ ท้อง เป็นไง ผ่านไหม
เหมือนกิน
มันกิน
ถ้าข้นอีกนิดนึงคือเหมือนกินที่ร้านกับข้าวกับปลา
เยี่ยมเดี๋ยวแม่จะทำให้กินนะสูตรนี้แหละ
แล้วต้องทำข้นๆ
เออข้นกว่านี้แน่นอน
เชฟ เชฟนี
พี่เดียแกงเขียวหวานอาทิตย์หนึ่ง
ชิมดูซิมันกินยัง
อยู่ใน
ให้มินชิมหน่อยแล้วให้มินชิมหน่อย
แกงเขียวหวานอาทิตย์หนึ่ง
ที่นี่แกงเขียวหวานอาทิตย์หนึ่ง
อย่าชมนะชมเดี๋ยวก็ทำให้กินนะ
อืมอืม
ดูตรงไหนสต็อก นี่ไง
เอา
ไปดูตรงไหน อันนี้รอลูกค้ามาเอาอันนี้รอส่งลูกค้า
อันนี้ของ อันนี้อะไร สบู่ล้างมือ
ถ้าสต็อกก็มีแค่นี้แหละ
นี่สบู่ล้างมือ นี่สบู่ล้างมือทำส่งให้ที่นี่ นี่เหรอ
เดี๋ยวยังไม่ให้เขาเอานี่ออกมาเลย
อะไร
เดี๋ยวนะ อยากรู้อะไรคะ ใครที่บอกสต็อกไม่มีที่โรงงานมีนะคะของมีทุกอย่างอยากได้อะไรบอกมา ทำให้ได้หมด
ไม่ไปตักกุ้งแล้วเหรอ เอามีคนถามเนี่ย
ใคร
เอ้าคุณไม่ไปตักกุ้งแล้วเหรอ
อ๋อ
ไม่ไปตักกุ้งแล้วเหรอ มีงานจะมีอีกไหมในโครงการ
ไปจับกุ้งมาให้ฉันตักสิ <laughs> เดี๋ยวไปตักปลาเดี๋ยวไปตักปลาคาบน้ำไปตักปลาคาบให้ได้บ่เดี๋ยวมื้ออื่นสิจุดธูปไปทะเบิงเด้อ
เออพรุ่งนี้จุดธูป
เดี๋ยวพรุ่งนี้จุดธูปให้ใครอยากรอก็รอ
จะไลฟ์ในเพจใช่ไหม
ใช่
อันนี้มาไลฟ์ใน YouTube เล่นๆเหรอ
เป็นเจ้าแม่ได้ข่อยอ่ะ เออคันสิตักกุ้งได้หลายปานนั้นติ
โอ้เจ้าแม่ เจ้าแม่นะเนี่ยเจ้าแม่พรุ่งนี้บอกหวยนะเจ้าแม่
อ้าว
เออ
ก็คันสิตักกุ้งได้ตั้ง11 โลบ่เนาะ
เออนะ
นี่ไงคนอื่นนาทีเดียวคนอื่นตักได้เท่าไหร่
อำนาจตักได้3 โล
เธอตักได้เท่าไหร่
แล้วก็ได้3 โล
แล้วฉันตักได้เท่าไหร่
11 โล
เออ นั่นแหละ 11 โล
ไม่ใช่บอกหวยนะ
11โล
เหรอ
11โล
อันนี้มันเป็นน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มครับโรงงานรับทำ OEM รับผลิตนะครับโรงงานอยู่ที่บ้านบึง นะโรงงานอยู่ที่บ้านบึงอยู่ชลบุรีอ่ะพารากอนแฟคทอรี่แลนด์เปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันสินค้าวันอาทิตย์เรามีขายนะมีอะไรบ้าง
หญิงไปเอา เหล็ก วางน้ำยา ปรับผ้านุ่มที่ว่าขวดละ9 บาทเริ่มขายแล้วนะคะขวดละ9 บาทก็
อะไรขวดละ9 บาท
นี่
อ๋อนี่เหรอ
เฉพาะหน้าโรงงาน
9 บาทน้ำยาซักผ้า
ใช่แต่กิน ฉันชอบมากเลยนะเพราะว่ามันลดกลิ่นอับได้ดีมากเลยตัวนี้
เหรอ น้ำยาซักผ้า
ลดกลิ่นอับได้ดีมากตัวนี้
ขวดละ9 บาททุกคนเนี่ย9 บาท
เฉพาะหน้าโรงงานนะคะ
เฉพาะหน้าโรงงานนะ ไม่ส่ง
รวมค่าส่งก็ส่งกล่องนึงอ่ะ180 บาทค่าส่ง
ตีไป200ให้ค่ากล่องด้วย
รวมค่ากล่องแล้วให้180 บาท
เนอะ
ค่ากล่องกล่องนึงบรรจุได้39 ขวด
39 ขวด
เนี่ยมีจำนวนอันนี้มีอยู่เท่าไหร่วะ
3,000
อันเนี้ยเฉพาะน้ำยาซักผ้า1,000 กว่าขวดพันคือเคลียร์สต็อกอะเอาง่ายๆว่าเคลียร์สต็อกอันเนี้ยใช่ไหม1,200หรือ1,300นี่แหละขวด นะคะ มีปรับผ้านุ่มด้วยปรับผ้านุ่มมี3กลิ่นค่ะเดี๋ยวไปเอามาให้ดูยิ้มจะหยิบมาให้ดูแต่ก็คุณตาจ่อยเอามาให้ดูแล้วลืม อันนี้ซักผ้า ซักผ้า
ที่นี่ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะในการผลิต
ที่จะไปใช้ตรงนี้
ใช้โซลาร์เซลล์ เราใช้โซลาร์เซลล์ในการผลิต โรงงานอยู่ที่บ้านบึงนะครับอยู่ที่พารากอนแฟคทอรี่แลนด์
ฟ้าเหรอ สีชมพูอยู่ไหนอะ สีม่วงนี่ สีเขียวมีสีเขียว
พารากอนแฟคทอรี่แลนด์นะครับอยู่บ้านบึงรับทำ OEM ด้วยนะใครอยากสร้างแบรนด์นะครับรับทำ OEM อยากสร้างแบรนด์น้ำยาปรับผ้านุ่มก็มาคุยกันครับที่นี่เราสร้างให้หลายแบรนด์แล้วล่ะ ไม่ ขั้นต่ำก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 ลิตรเอง รับทำแบรนด์ นะครับ 3,000 ลิตร ไม่เยอะไม่เยอะ ที่
มีไหมข้างใน
นี่รับทำเยอะ
500 ค่ะ
แบบนิดเดียว
ข้างใน
นิดเดียวก็ทำให้ไม่จำเป็นว่าต้องหลักหมื่นนะครับ 3-4 พันมีเงินแค่ คุณมีตังประมาณ 4-5 หมื่นเนี่ย คุณก็สามารถเข้ามาทำแบรนด์ของตัวเองได้ น้ำยาปรับผ้านุ่มถ้าเกิดแกลลอนมีไม่ต้องอะไรเลยคุณจะมาซื้อเท่าไหร่ก็มาซื้อหน้าโรงงานแต่ถ้าเป็นซักผ้าถ้าทำแบรนด์ตัวเองคุณต้องจดแจ้งนะ ถ้าเป็นซักผ้าต้องจดแจ้งนะครับถ้าเป็นซักผ้าเนี่ยถ้าเป็นซักผ้าเนี่ยคุณต้องจดแจ้งซักผ้าล้างจานถูพื้น จะต้องจดแจ้ง ภาษาเราเขาเรียกอะไรนะจดแจ้งอย.นะ จดแจ้งอย.
นี่ค่ะ ปรับผ้านุ่มมี3กลิ่นนะคะ ฟ้าอ่อน คนละ9 บาท
นะครับไอ้พวกนี้ไม่ต้องจดแจ้งนะพวกนี้ ขายได้เลยมาทำเป็นแบรนด์ของลูกค้าได้เลย อันนี้ทำส่งให้กับร้านสะดวกซักนะครับสบู่ล้างมือนะไปทดลองกินได้ถ้าเกิดคุณเจอยี่ห้อนี้
อ่ะ
เนี่ยยี่ห้อนี้ร้านสะดวกซักยี่ห้อนี้คุณไปทดลองได้
มาดูนี่ก่อน
อะไรครับ
ปลาพนม9 บาท
9บาท
ซื้อบ่
9บาท นี่นะ 9 ไม่รู้ละไม่รู้ลองไปก่อน
เบาได้บ่เขาเบาได้บ่เบาเลย
เพิ่งไลฟ์ครั้งแรกน้ำยาปรับผ้านุ่มขนาด500 ml เนี่ยขวดละ9บาทซักผ้าก็9บาท อันนี้เราเคลียร์สต็อกเราเคลียร์ขวดไงขวดแบบนี้มันมีเยอะมันสั่งมาแล้วไง ก็ไหนๆก็ไหนๆก็เคลียร์ขวดออกไปซะ
เดี๋ยวให้น้องมันเอามาเลทนึงเดี๋ยวไปช่วยพี่หลินเอาน้ำยาออกมาหน่อยนะ
เนี่ยมันมีหลายอย่างนะทุกคนเนี่ย
มาวางเลทนึง มาวาง
มันจะมีในสเปรย์ด้วยอันเนี้ย
เอาลังมาวางก็ได้
ฮะ อันเนี้ยสเปรย์นี้500อะไร
ทำงาน
โอ้มีนี่ มีหัวหน้าคนงานด้วย
มันรู้ว่าถ่ายคลิปมันเอาหัวมุดมาแล้วน่ะ
เหรอ
อืม มันมาคุมให้เขาวาดภาพตัวเองแล้วนี่
เหรอ
ไอ้โศก
นี่มาคุมงาน
ไม่มีภาพมันมันงอนอยู่เนี่ย
โหเขาวาดรูป ก็คือตัวนี้กำลังออกแบบในเรื่องของ สติกเกอร์ ถุงกำลังออกแบบกันอยู่นี่ทีมออกแบบนี่เรา เอาแบบ
ทำไมพี่ไม่เห็นส่งมาเลย
ลูกหลานนี่แหละ
มันก็ส่งให้แล้วไงนี่ไง
นี่ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ส่งเป็นไฟล์
นี่มันจะเป็นแบบนี้
เราส่งเป็นไฟล์ให้มันส่งมาให้สิ
นี่ จะใช้เป็นภาพรูปเขียนแบบนี้ให้เด็กกำลังวาดอยู่
วิทย์มันลงสีไปแล้วไงเอาลงสีมันมี
สวยงามเลยล่ะ เอามาดูต่อมาขายของน้ำหอมมีนะนี่น้ำหอม สำหรับท่านที่อยากทำน้ำหอมเนี่ยเข้ามาได้เลยนะครับน้ำหอม นี่น้ำหอมมี ขนาด30 ml 25 ml 30 ml น้ำหอม นะครับกลิ่นเคาน์เตอร์แบรนด์นะครับท่านใดสนใจก็แวะเข้ามานะครับทำน้ำหอม อยากทำน้ำหอมก็ได้นะครับเรารับทำให้นะแล้วก็นี่เอามาดูตรงนี้กันต่อก่อน นี่อาบน้ำ ล้างจานเนี่ยขนาด 1.2 ลิตร 1,200 ml หัวปั๊มนะอันนี้หัวปั๊มนะ เนี่ยขายแค่นี้แหละ รับเองที่โรงงานอันนี้เป็นราคาที่แบบว่าลูกค้ารับเองที่โรงงานทั้งนั้นนะถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะ เหมือนกับอะไรนะที่เขาบอกอะ เดี๋ยวฝากเดี๋ยวจะดูในไอ้นี่เดี๋ยวจะ เขาเรียกอะไรอะ จะพิมพ์ เดี๋ยวเรามาคุยกัน เนาะตอนนี้ก็ไลฟ์ครั้งแรกทดลองดูว่าจะเป็นยังไง ลองไลฟ์ดู นะครับ อันเนี้ย อาบน้ำ 1.2 ลิตร 88 บาทอเนกประสงค์ เนี่ยราคาไม่รู้ว่า YouTube มันจะ เกี่ยวกับราคาได้ไหมเนี่ยสเปรย์200 ml สเปรย์ฉีดผ้าหอมนะ เฉพาะที่โรงงานเท่านั้นนะราคาเนี้ย เนี่ย มี 3-4 กลิ่นนะครับอยากทำ OEM ได้นะแวะเข้ามานะครับอยากทำ OEM แวะเข้ามานะครับอยากทำ OEM แวะเข้ามามีสินค้าหลากหลายอ่ะ เนี่ยอันนี้ขนาด 3.8 ลิตรนะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นสูตรที่ไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่นะครับตัวนี้นะ นี่ 3.8 ก็มี เนี่ย90 กว่าบาท ถ้าว่างแวะมาโรงงานเปิดทุกวันนะโรงงานผมเปิดทุกวันนะครับเนี่ยส่งกล่องเราก็ส่งนะส่งกล่องจะเป็นแบบนี้ถ้าส่งกล่อง ก็เราใช้บริการตอนนี้ใช้ของปล.เอ็กเพรสนะครับ นี่ ของปล.เอ็กเพรส โรงงานอยู่พารากอนแฟคทอรี่แลนด์นะครับโรงงานอยู่พารากอนแฟคทอรี่แลนด์ นะครับ อยู่ที่พารากอนแฟคทอรี่แลนด์ เนาะอันนี้ลองทดลองดูมันจะเป็นยังไงยังไม่รู้เลยเพราะไม่เคยไลฟ์ไอ้ตัวนี้ไม่เคยไลฟ์ในเรื่องของ อันนี้สักทีเลย ว่าไลฟ์ของอะไรนะ ที่เขาบอกมาไลฟ์ของ นี่แหละ YouTube ทดลองดู เนี่ยมาแนะนำสินค้าครับแนะนำสินค้ามีหลายขนาดอันนี้ 3.8 ลิตรนะครับ อันนู้นที่เห็นคือ 5.7 อันนี้ 1,200 นะครับ ขนาด 1 ลิตรก็มี 1 ลิตรก็มี เนี่ยอยู่ที่ลูกค้าเลยลูกค้าชอบแบบไหน อันเนี้ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น 500 ml นะครับ 500 ml 400 ml 500 ml อยากได้ขวดแบบไหนแพ็กเกจแบบไหนเข้ามาคุยกันนะครับลองเข้ามาคุยกันดู อยากได้แพ็กเกจแบบไหนเข้ามาคุยกันได้นะครับ ก็ฝากไว้นะเดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้ก็ 0803 365 2356 นะครับฝากเบอร์โทรไว้ 080 นะครับ ก็ไม่รู้มันปุ่มมีปุ่มอะไรบ้างเนี่ยไอ้พวกเนี้ย นะครับทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เผื่อลูกค้า อยากเข้ามาดู 0803652356 นะครับ นะครับ อันนี้ฝากเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ฝากเบอร์โทรไว้ให้ อันนี้ไม่เคยทำอ่ะลองดูทดลองดูนะครับ รับผลิตสินค้า นะครับ นะครับ ก็ไม่รู้มันทำยังไงเนาะไอเราก็ไม่รู้เราไม่เคยทำ แล้วนี่คืออะไรเนี่ยอ๋อนี่คัดลอกลิงก์แชร์ แล้วก็ตัวนี้ ข้อความ นะครับ ฝากเบอร์โทรไว้ นะครับ ฝากเบอร์โทรไว้ ก็ลูกค้าอยากจะเข้ามารับทำ OEM นะ อยากเข้ามาทำ OEM ที่นี่นะครับ ก็ยินดีนะ ยินดีเราเปิดทุกวันนะครับ โรงงานเปิดทุกวันนะครับ ถ้าเกิดสมมุติจะเข้ามาวันอาทิตย์ก็โทรมานัดผมนิดนึง บางทีอยู่ข้างนอก นะครับ ถ้าจะคุยกับ เขาเรียกอะไร ID ถ้าจะคุยก็ต้องนัด เพราะบางทีน้องไปสัมมนา น้องบางทีน้องเชิญไป บางทีเชิญไปแบบเหมือนให้ความรู้กับ หน่วยงานก็มีบ้างนะครับ
ใครถามเนี่ยพูดคนเดียวเหรอ
พูดคนเดียวครับ ผมพูดคนเดียว นะครับ อย่าลืมนะ ถ้าเกิดสมมติจะทำน้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาซักผ้า ล้างจาน ถูพื้น ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดทุกชนิดนะครับ ก็ล้างมืออาบน้ำนะครับ ลองเข้ามาคุยกันดูนะครับ ราคาประหยัดนะ คือไม่กำหนดว่าต้องแบบมากๆ จริงๆเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติเป็นแกลลอนอะไรอย่างเงี้ย ราคาเรทขั้นต่ำเรามีอยู่แล้ว100แกลลอนอย่างเงี้ย เราแถม4 100แกลลอนแถม4แถมยาปรับผ้านุ่ม4ถัง อันนี้ค้ากันได้ลูกค้าสามารถค้ากันได้ ราคาอยู่ที่แกลลอนใหญ่ๆเนี่ย ที่โรงงานน่ะราคา175บาท ปรับผ้านุ่มนะ ถ้าซักผ้า235บาท อันเนี้ย มาซื้อกี่ถังก็ได้ บอกว่ามาดูจากไลฟ์มาดูจากไลฟ์ มาซื้อกี่ถังก็ได้ ราคานี้เลยไม่กำหนด คุณจะมาซื้อ ถ้าเกิดบอกว่ามาจากไลฟ์นะ มาจากดูจากไลฟ์สดอ่ะ ดูจากไลฟ์สดจากเพจ จาก Facebook หรือจาก YouTube ก็ได้นะครับ บอกเลย มาบอกพนักงานที่นี่เลย เนี่ยมาซื้อได้เลยราคา175บาท ปรับผ้านุ่ม ซักผ้า245บาทนะครับ ถ้าเกิดอยากจะทำแบรนด์ตัวเองก็คือเนี่ยเอาราคานี้ไปได้เลย เพราะปกติเราขายปลีกอยู่ที่ปรับผ้านุ่ม290บาท ซักผ้าอยู่ที่ 190 บาทนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปทำแบรนด์หรือเอาไปขายต่อได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเป็นแบรนด์ตัวเองซักผ้า ปรับผ้านุ่ม อันนี้ต้องจดแจ้งสาธารณสุขนะครับ ตัวอื่นไม่ต้องตัวอื่นไม่ต้องตัวนี้ต้องจดแจ้งสาธารณสุขนะ ก็เอางี้นี่ผมทดลองไลฟ์ดู วันนี้ทดลองไลฟ์ดูก่อนว่ามันเป็นยังไง จะไปดูอะไรยังไงต่อก็ยังไม่รู้เลยอันนี้ทดลองดูนะครับอันนี้ทดลองดูเฉยๆขอบคุณมากครับสำหรับที่รับชมก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเราค่อยว่ากันอีกทีนึงนะตอนนี้ผมเริ่มต้นนะผมแค่เริ่มต้นผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงไงเคยไลฟ์แต่พวก อะไรนะ เคยไลฟ์แต่พวก เพจ นะครับ Facebook TikTok อะไรพวกเนี้ยแต่ YouTube ไม่เคยนะครับอันนี้ครั้งแรกนะต้องเรียนไว้ก่อนครั้งแรกอันนี้ครั้งแรกจริงๆนะครับการไลฟ์ของ YouTube เนี่ยโดยไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยไม่รู้หรอกก็คือพูดไปเนี่ยไม่รู้ว่ามัน จะบล็อกหรือมันจะอะไรบอกว่าข้อคุณปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ชุมชนดูข้อมูลเพิ่มเติมมันเนี่ย ข้อขอต้อนรับสู่แชทสดอะไรของมันอะไรก็ไม่รู้ละเนี่ย เนาะ ก็จะประมาณนั้น นะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับครับผมสวัสดีสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับเอาแล้วจะไปยังไงเนี่ยปิดยังไงเนี่ย อ๋อตรงกากบาทใช่ไหมขอบคุณมากครับทดลองดูเดี๋ยวถ้าเกิดมันผลตอบรับอะไรยังไงเดี๋ยวผมกลับมาอีกนะครับวันหลังผมจะกลับมาอีกที่เขาไลฟ์เวลาเขาไลฟ์เพจเนี่ย ก็อันนี้ผมทดลองดูเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทุกท่านขอบคุณมากครับครับผมสวัสดีครับ ตกลง หยุดแล้ว